สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับจากกรณีสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างทางด้านรัสเซียกับยูเครนแล้วก็ทางด้านรัสเซียนั้นเนี่ยเปิดปฏิบัติการทางทหารในประเทศยูเครนโดยเฉพาะเมืองมาริอูโปนะครับพื้นที่โรงงานเหล็กอาซอฟสตาลนั้นเนี่ยครับกลายเป็นจุดยุทธศาสตร์ใหญ่ที่ทางด้านรัสเซียนั้นพยายามที่จะเข้าไปปิดล้อมเนื่องจากว่าภายในโรงงานแห่งนี้นั้นเนี่ยมีนักรบยูเครนแล้วก็กองพันอาซอฟซึ่งใช้เป็นฐานที่มั่นสุดท้ายอยู่ในพื้นที่ดังกล่าวนะครับการปิดล้อมนั้นเกิดขึ้นมาตั้งแต่ช่วงต้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมาจนกระทั่งถึงตอนนี้มีการอพยพพลเรือนเนี่ยครับออกมาแล้วจำนวนหนึ่งซึ่งแน่นอนครับ พลเรือนนั้นออกมาหมดไม่ว่าเด็กผู้หญิงหรือว่าคนชราในนั้นก็คงเหลือแต่บรรดาทหารบรรดานักรบเนี่ยครับซึ่งทางด้านรัสเซียนั้นบอกว่ามีทั้งนักรบยูเครนมีทั้งนักรบต่างชาติแล้วก็มีกองพันอาซอฟเนี่ยนะครับก็อยู่ในพื้นที่ดังกล่าว ก่อนหน้านี้เนี่ยครับการสื่อสารบริเวณดังกล่าวนั้นก็บอกว่ามีการตัดขาดนะครับนอกจากนั้นทางด้านรัสเซียยังใช้ระเบิดสุญญากาศนั้นเนี่ยถล่มเข้าไปในพื้นที่อย่างน้อยสามลูกด้วยกันทำให้บางส่วนนั้นได้รับความเสียหายล่าสุดนั้นเนี่ยบรรดาภรรยาของนักรบเนี่ยครับได้เดินทางไปที่รัฐวาติกันเพื่อไปพบปะกับทางด้านพระสันตะปาปาฟรานซิสนะครับเพื่อขอให้พระองค์ท่านนั้นไปพูดคุยกับทางด้าน ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียเพื่อขอให้บรรดานักรบนั้นได้ออกมาจากฐานที่มั่นในโรงงานอาชอฟสตาลแล้วก็จะเดินทางไปสู่ประเทศที่สาม วันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปรากฏว่ามีความเคลื่อนไหวจากทางด้านทหารใน ที่อยู่ปักหลักในโรงงานแห่งนี้นะครับ ซึ่งได้มีการ ทวีตข้อความผ่านทาง Twitter เพื่อขอความช่วยเหลือแต่ว่าการขอความช่วยเหลือนั้นเนี่ยครับมีการส่งไปถึงอีลอน มัสก์ผู้ก่อตั้งและก็ ซี อี โอ บริษัท SpaceX นะครับ ผู้บัญชาการนาวิกโยธิน เชอร์ฮีวอลิน่าทวีตข้อความ ถึงอีลอน มัสก์บอกว่าอีลอน มัสก์ผู้คนพูดกันว่าคุณมาจากดวงดาวอื่นเพื่อสอนให้ผู้คนให้เชื่อในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ดาวของเราอยู่ใกล้กันแต่ดาวที่ฉันอยู่นั้นเกือบเป็นไปไม่ได้ที่จะอยู่รอดนอกจากนี้ยังระบุด้วยว่าช่วยพวกเราออกจากอาซอฟสตาลไปยังชาติเป็นกลางถ้าไม่ใช่คุณแล้วจะเป็นใครช่วยบอกใบ้ทีนี่เป็นข้อความที่มีการ ส่งออกมาผ่านทางทวิตเตอร์นะครับทั้งนี้ไม่ชัดเจนว่าอีลอน มัสก์ผู้ชายที่ได้ชื่อว่าร่ำรวยที่สุดในโลกเวลานี้เป็นเจ้าของบริษัท SpaceX เป็นเจ้าของบริษัทเทสลาแล้วก็ล่าสุดนั้นเนี่ยเพิ่งจะเข้าไปซื้อทวิตเตอร์เนี่ยครับ จะเห็นทวิตข้อความดังกล่าวเนี่ยนะครับหรือไม่อย่างไรขณะที่สถานการณ์ภายในโรงงานเหล็กอาชอฟสตาลนั้นเนี่ยครับ พลเรือนส่วนใหญ่ที่ติดอยู่นั้นอย่างที่บอกไปครับได้รับการช่วยเหลือออกมาแทบทั้งสิ้นแล้วนะครับเหลือแต่ว่าในส่วนของบรรดานักรบก่อนหน้านี้ทางด้านในส่วนของ กองทัพรัสเซียนั้นเนี่ยประกาศให้นักรบเหล่านี้วางอาวุธเพื่อที่จะดำเนินการเนี่ยในการยอมนะครับแต่ว่านักรบเหล่านี้บอกว่าจะสู้จน ชีวิตจะหาไม่แต่ถึงเวลานี้ปรากฏว่าพวกเขานั้นเนี่ยออกมาเรียกร้องอยากจะขอ ออกมาจากพื้นที่แล้วก็ไปอยู่ในประเทศที่สามที่ไม่ต้องมาสู้รบกันแบบนี้ก็ จริงๆแล้วเนี่ยครับถ้าบรรดานักรบเหล่านี้ยอมวางอาวุธก็เชื่อมั่นว่ากองทัพของรัสเซียนั้นน่าจะให้พวกเขาออกมาและก็กลายเป็นเชลยศึกสงครามก็รอดูนะครับว่าสถานการณ์ตรงนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรกันต่อไปนะครับแต่ว่าคนที่ออกมาทวีตข้อความครั้งนี้เนี่ยครับคือเป็นผู้บัญชาการนาวิกโยธินเซอร์ฮีโวลิน่าครับ